มามาถึงช่วงเวลาที่จะเอาใจสาวๆกันแล้วนะครับ
สุดท้ายแล้วว่าวันนี้ห้าสิบคนแล้วไง
โอ้เซ็ง้เลยดี
โอ เซ็งเอากลับมาใช้ใหม่ได้ไหมตั้งแต่ต้น
ได้ได้ได้ เอาวันนี้เหลือกี่คนเดี๋ยวไปชมกันนะครับ รวมถึงคุณแคน คุณสามารถโหวตตามนี้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท cleo thailand ดอท คอมสแลช
อืม
bachelor สแลช ห้าสิบ bachelor ดอท พี เอช พี นะครับสำหรับรางวัลนี้ครับ
ค่ะ
The Most Entertaining Guy by True Insight นะครับ ผู้ชนะก็จะมา แทนผมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า
เพิ่มเพิ่มมาอ๋อ
อ๋อเพิ่มมานะครับ ลองไปดูฮะสามคนสุดท้ายใช่ไหมฮะวันนี้
ค่ะ
ติดตามครับ
ความสามารถพิเศษก็ ก็ต่อยมวยมวยไทยได้มวยสากลได้แล้วก็เต้น popping ได้นิดหน่อยครับ เสน่ห์ของผู้หญิงผมว่ามันอยู่ที่ความมั่นใจครับผมคือคือคนทุกคนนะครับมันมีมันมีเสน่ห์ของตัวเองในความเป็นธรรมชาติครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ใครสักคนแบบมั่นใจในตัวเองมันมันจะมีแบบ มีแบบ charming อะไรบางอย่างในความเป็นธรรมชาติของเขาที่ที่มันน่ารักน่าดูอะครับผม
ชื่อสอนครับ ตอนนี้เป็น Junior Architect อยู่ที่บริษัทสถาปนิก สี่สิบเก้า House Design ครับ แต่ก่อนผมเป็นคนเจ้าอารมณ์ไงแล้ว มันเหมือน มันฝึกแบบควบคุมไม่ก็ปล่อยวางอะไรเงี้ยจนเดี๋ยวนี้ผมแบบก็ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
I asked to be a hummingbird, whispers in her ear. Oh, now you know I just don't care. You know she just don't care.
Uh, my name is Kenjiro Rivas. I come from Venezuela, but uh, my name, yeah, is uh, I'm half Japanese. My mother Japanese. Right now, I'm photographer, fashion photographer for uh, L'Officiel magazine. I like movies and music. Yeah, I play guitar.
Oh, I'm a man on the scene.
โอ้โห
น้องโจอี้เบอร์สี่สิบแปดโหวตเลยนะคะ
คือคนคนคนไหน
คนที่ถอดเสื้อไง
อ๋อ
ที่โชว์กล้ามเนี่ย
ที่ตอนแรกยืนอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> อ่ะ
นักมวยตอนแรกผมก็แบบเอ๊ะน้องมาแน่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 เสียว่าเป็นนักมวยอ๋ออ่าเข้าใจได้
เออนักมวย ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังกันได้นะคะที่ True Visions Anywhere นะคะ รวมถึงทาง
ครับ
YouTube Channel ของเราก็ได้กับ True Inside Channel ค่ะ
นะครับผมมาส่งอีเมลพูดคุยกับเราได้นะครับ Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยครับ
ค่ะ ช่วงนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ